ครับผมนะต้องถามหน่อยเลยเอ๊ะทำไมต้องมาสร้างความเข้าใจกันด้วยเกี่ยวกับมาตรการการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอย่างไรหรือเปล่าถึงต้องมีการทำความเข้าใจกันในเรื่องนี้ครับท่านอธิบดีครับ
อ๋อเรียนคุณตะวันกับท่านผู้ฟังอย่างนี้เลยนะคะจริงๆทุกคนคงรู้สึกสัมผัสกันได้นะคะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ
อาครับ
ในบ้านเรานะ
ครับ
อากาศต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของภาวะเรียกว่ามลพิษข้ามพรมแดนที่ทำให้เกิดฝุ่น
อ๋อ
PM 2.5 ของเราเนี่ยนะคะซึ่
อาครับผม
งก็ไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศเราประเทศเดียวนะคะแต่ว่าเป็นประเทศในแถบภูมิภาคอาเซียนของเราเลยเนี่ยนะคะที่เผชิญกับวิกฤตมลพิษข้ามพรมแดนแล้วก็ทำให้เกิดฝุ่น
ครับ อืม
PM 2.5 ขึ้นมาอย่างมากมายใช่ไหมคะคุณตะวันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี้ยปลายปีจนถึงประมาณต้นปีเนี่ยปกติแล้วประชาชนก็จะสัมผัสได้ถึงฝุ่นกำลังจะเริ่มมาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับผม อา ครับๆ
ว่าแต่ว่ากรมการค้าต่างประเทศเรานะคะกระทรวงพาณิชย์เราก็มี เรียกได้ว่าเราเป็นเครื่องมือสำคัญของประเทศแหละ
ครับ
ที่จะออกมาตรการต่างๆมาเพื่อเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยลดปัญหาเหล่านี้ลงนะคะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่คือหนึ่งในเครื่องมือที่จะมาช่วยลดคุณเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
มลพิษจากประเทศเพื่อนบ้านที่จะเข้ามาอยู่ประเทศเรา อ๋ออา
ถูกต้องเลยค่ะต้องบอกเลยว่าสินค้าเกษตรเนี่ยหรือพืชพันธุ์เกษตรเนี่ยคือ
ครับ
นอกจากจะเป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจของประเทศเราแล้วเนี่ยนะคะซึ่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าเกษตรที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งถูกไหมคะเพราะว่าอยู่ในหลากหลายห่วงโซ่อุปทานของเราเลยแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในจุดที่เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดมลพิษ
อาครับ อา อา ครับผม
PM 2.5 ด้วยเช่นกันเพราะว่าเนื่องจากว่าการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกทางการเกษตรเนี่ย
อืม อืม
ก็คือการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยค่ะซึ่งส่งผลกระทบก็รุนแรงมากนะคะก็ส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมคุณภาพอากาศ
ครับ ครับ
สุขภาพของประชาชนแล้วก็รวมไปจนถึงภาพลักษณ์ของ ภาคเกษตรกรรมด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ เป็นยุคที่การค้าโลกเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากๆด้วยเลยค่ะคุณตะวันค่ะ
ครับโอ้แสดงว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นเขาเรียกว่าพืชเศรษฐกิจหลักที่อาจจะสร้างปัญหาเกี่ยวเรื่องการเผาเยอะที่สุดอย่างงี้ถูกต้องไหมครับ
จะเรียกว่าเยอะที่สุดก็ยังอาจจะไม่พูดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญแล้วกันใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะฮะ หนึ่งในสาเหตุ ผมอาจจะใช้คำผิดนิดหนึ่งขออภัยนะ <laughs> เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษขึ้นมาได้ดังนั้นก็มีการ
ใช่ค่ะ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  ถูกต้อง
สร้างเงื่อนไขกันไว้ก่อน
ถูกต้องค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเข้าสินค้าเกษตรที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่ามาจากประเทศอื่นๆเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึง
อืม อืม
PM 2.5 เราก็พูดถึงในภูมิภาคเราก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งมาตรการ ดังกล่าวเนี่ยนะคะก็จะทำให้ลดการนำเข้า สินค้าเกษตรที่เกิดจากการเผาได้นะคะ
เอาล่ะมาตรการที่ว่านี้มีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็มาตรการนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรการที่ชื่อตรงๆนะคะก็เป็นมาตรการลดหรือว่าห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านที่พิสูจน์ได้ว่ามีกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเผาค่ะ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลแล้วก็เป็นนโยบาย Quick Big Win ใน4เดือนของกระทรวงพาณิชย์ด้วยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะก็กรมค้าต่างประเทศนะคะก็เราได้รับนโยบายนี้มานะคะแล้วเราก็ได้ทำงานมาสักพักแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงต้นปี 2568 นะคะตั้งแต่มกราจนถึงมีนานะคะ
ครับ
กรมค้าต่างประเทศเราก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะเราก็จัดประชุมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะทั้งภาครัฐภาคเกษตรกรภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในห่วงโซ่การใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
รวมไปจนถึงนักลงทุนไทยในต่างประเทศด้วยนะคะรวมทั้งสิ้น
อืม
22 หน่วยงาน
ครับ
มาเราหารือกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับแนวทางในการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปลอดการเผาค่ะเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังหารือร่วมกันกับผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตประเทศเพื่อนบ้านประจำประเทศไทยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเมียนมาสปป.ลาวและกัมพูชานะคะซึ่งเป็นแหล่งนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญของไทยนะคะก่อนที่เราจะนำเสนอไปที่
ครับ ครับ
คณะกรรมการนโยบายแล้วก็บริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่านบขพ.ค่ะแล้วก็เราก็นำเสนอไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะได้มติเห็นชอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะว่าต่อไปนี้ เริ่มวันที่ 1 มกราคม 2569 นะคะ
อืม
ถ้าจะนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
ต้องพิสูจน์ได้ว่าปลอดการเผาค่ะคุณตะวันค่ะ
อืม คำว่าพิสูจน์ได้เนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานมันจะต้องมีเอกสารมันจะต้องมีอะไรเข้ามาพิสูจน์ไหมครับถ้ามองถึงเอ๊ะพี่น้องประชาชนอาจเอ๊แล้วจะพิสูจน์ยังไงอะถ้าเผื่อเขาโกหกเราเราจะรู้เหรออย่างเงี้ยนะอธิบดี
ค่ะแน่นอนค่ะก็เวลากรมค้าต่างประเทศทำอะไรเราก็ทำอย่างมีมาตรการแน่นอนนะคะแต่ขั้นตอนนะคะสำคัญเลยนะคะก็คือตอนนี้เราได้มติเห็นชอบจากนบขพมาแล้วนะคะแล้วเราก็อยู่ระหว่าง
อา ครับ ครับ
Public Hearing อยู่ด้วยค่ะคุณตะวัน
อืมครับ
ว่ามีใครได้รับผลกระทบหรืออะไรยังไงไหมถ้าเกิดว่าPublic
อืม
Hearing มาแล้วเนี่ยนะคะประชาพิจารณ์มาแล้วทุกคนเห็นชอบกับมาตรการนี้นะคะ
ครับ
เราอยู่ระหว่างการเสนอ ขอความเห็นชอบจากครม.อยู่ค่ะคุณตะวัน
อืม
ถ้าหลังจากที่เราได้ความเห็นชอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีการบังคับใช้มาตรการค่ะ
ครับ
ซึ่งบังคับใช้มาตรการเนี่ยแบ่งออกเป็น2ช่วงนะคะ
ครับ
มาตรการที่1ก็คือเรียกว่ามาตรการระยะปรับตัวค่ะก็คือตั้งแต่1มกราคม
ครับ
2569 เป็นต้นไปเลยนะคะ
อะฮะ
จนถึงวันที่กฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการอากาศสะอาดและอนุบัญญัติที่เกี่ยวข้องมีผลใช้บังคับซึ่งอันนี้ก็คือ Clean Air Act ค่ะซึ่งตอนนี้ผ่านวาระ3ไปแล้วด้วยนะคะข้อกำหนดเลยนะคะข้อ1นะคะผู้ประกอบการที่จะนำเข้าเนี่ยนะคะจะต้องขึ้นทะเบียนค่ะเป็นผู้นำเข้ารายปีกับกรมการค้าต่างประเทศ
อะฮะ ครับ ครับ อื
และ
ม
ต้องมีเอกสารรับรองค่ะว่าสินค้าที่นำเข้าเนี่ยมีกระบวนการเพาะปลูกที่ปลอดการเผาค่ะ
อืม
ซึ่งกระบวนเอกสารเนี่ยต้องไปนำแสดงกับกรมศุลกากรนะคะถึงจะสามารถนำเข้ามาได้
ครับ ครับ
เอกสารเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะก็ 1 หนังสือรับรองตนเองค่ะหรือที่เราเรียกว่า
ครับ ครับ
self declaration นะคะแล้วก็หรือนะคะ2หนังสือรับรองที่ออกโดยหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจอย่างเป็นทางการ
ครับ อื
จากประเทศต้นทางนะคะก็คือเรียกว่า
ม ครับ
competent authority หรือ CA
ครับ
หรือหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับรองหรือที่เรียกว่า
อืม
Certified Body หรือ CB นะคะ
ครับ
แล้วก็ 3 หรือหน่วยงานที่เป็นผู้ประเมินภายนอกนะคะหรือเรียกว่า Validation and Verification Body หรือ VVD จากประเทศต้นทางค่ะ
ครับ
หรือว่าจะสามารถใช้หนังสือรับรองจากองค์กรที่ได้รับการรับรอง แบบที่เป็นสากลนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่ามาตรการชั่วคราวที่เราใช้นับตั้งแต่ 1 มกราคม 69 ไปจนถึงกฎหมายพรบอากาศสะอาดมีผลใช้บังคับค่ะ
อืมอะ
ส่วนช่วงที่2ค่ะ
ครับ
ถ้าช่วงที่2นะคะ ถ้าหลังจากที่กฎหมาย อากาศสะอาดมีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
หนังสือต่างๆเหล่านี้ที่เมื่อสักครู่เก๋พูดเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องใช้ทั้งหมด และก็รวมไปจนถึงมีหนังสือแสดงข้อมูลเพื่อประกอบการนำเข้า หรือเรียกว่า Import Declaration รวมไปจนถึงมี Map of Polygon ก็คือแผนที่แสดงแหล่งเพาะปลูกด้วยค่ะ
อื
ซึ่งแน่นอนว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้นะคะ
ม
ก็จะทำให้มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าทุกๆคนเนี่ยที่จะผลิตสินค้าเกษตรหรือว่าข้าวโพด เหล่านี้นะคะ แล้วเราจะนำเข้ามาได้เนี่ยต้องปลอดการเผาแน่นอนค่ะ
โอ้
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการตรวจสอบย้อนกลับแล้วบทลงโทษด้วยนะคะคุณตะวัน
ครับผม ยังไงบ้างครับยังไงบ้างครับ <laughs>
การตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีคณะอนุกรรมการนะคะที่แต่งตั้งขึ้นภายใต้นบขพเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มาเป็นคนตรวจ post audit ค่ะ
ครับ
ในกรณีที่ มีเหตุสงสัยอันควรนะคะว่าเอ้ย
ครับ
คนเนี้ยยื่นเอกสารมาถูกจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำเข้าเนี่ยจะต้อง
อืมครับ
commit นะคะว่าจะต้องเก็บเอกสารหลักฐานเหล่านี้อย่างน้อย5ปีค่ะ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะสามารถไปตรวจสอบย้อนหลังได้
ครับ
แล้วก็บทลงโทษก็คือถ้าเกิดว่าเขายังไม่ทำตามแล้วค้นพบว่ามีเหตุต้องสงสัยเนี่ยนะคะครั้งที่1ก็แจ้งเตือนนะคะครั้งที่2ก็แจ้งเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งที่ 3เนี่ยเรายึดทะเบียนนำเข้าก็คือไม่สามารถนำเข้าได้อีกนะคะค่ะ
อาครับ อืม ครับผมดังนั้นคนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการหรือไม่ได้ลงทะเบียนกับเราไว้ก่อนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะส่งสินค้าเหล่านี้เข้ามาได้อยู่แล้วอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีสิทธิ์เลยค่ะถูกต้องค่ะอันนั้นคือกฎข้อที่1เลยค่ะทุกคนจะต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้นำเข้ากับกรมการค้าต่างประเทศก่อนค่ะอันนั้นตัดกระดุมเม็ดแรกก่อนเลยค่ะค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ อืมครับแล้วอย่างงี้ มีประเทศไหนบ้างที่เราจะต้องไปร่วมไม้ร่วมมือหรือใช้มาตรการนี้กับเขาครับ
จริงๆ อันนี้เป็นกฎหมายภาพรวมเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกประเทศค่ะที่จะส่งออกมายังประเทศไทยก็คือถ้าประเทศไทยจะนำเข้าข้าวโพดจากประเทศไหนก็ตาม
ครับ อื ม ครับ
ต้องมีใช้เหมือนกันหมดกับทุกประเทศค่ะ
อ๋อ ไม่จำเป็นจะต้องประเทศที่อยู่รายรอบประเทศเรา
ไม่แต่ว่าเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยเรานำเข้าจาก
อ๋อ อา
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วก็คือหนึ่งอันดับหนึ่งโดยตลอดกาลเนี่ยก็คือเมียนมาค่ะ
อ๋อ ครับ
อันดับสองก็คือลาวและอันดับสามก็คือกัมพูชา
ครับ อื
ซึ่งโดยปกติที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเนี่ย3
ม
ปีที่ผ่านมาเราก็นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะคะประมาณปีละ 1.3 ถึง 2 ล้านตัน
ครับ
คือเป็นมูลค่าอยู่ที่ 15,000 จนถึง 19,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็
อือฮึๆ
เมียนมา นำเข้ามากที่สุดนะคะสัดส่วนก็ประมาณตั้งแต่ 87% จนถึง 93% แล้วก็ ลาวก็ประมาณอยู่ที่ หลัก 10%อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กัมพูชาก็จะน้อยมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ น้อยหน่อยอาครับ
จะน้อยมากค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเราก็ไปทำความเข้าใจค่ะกับทั้งสถานทูตก็ดีแล้วก็วันก่อนนะคะเราก็ได้จัด
ครับ
ประกาศผลสำเร็จมีความ MOU ร่วมกันกับประเทศเมียนมาและก็ลาวนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จัดอยู่ที่ประเทศเมียนมาแล้วก็ดิฉันก็ได้ไปให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะกับประเทศเพื่อนบ้านเราก็เพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่อยากส่งออกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยมายังประเทศไทยเนี่ยได้รับรู้แล้วก็รับทราบมาตรการเหล่านี้แล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ
ครับ ครับหลังจากที่ได้ไปทำความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้านเราลักษณะนี้นะครับในประเทศต้นทางของเขาเนี่ยเขาได้มีมาตรการอย่างเราบ้างไหมครับหรือว่าเขามีอะไรสะท้อนให้เราได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าตระหนักถึงผลจากมลพิษจากการเผาพวกนี้ไหมครับ
เขาตื่นตัวมากเลยค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้นำเข้าหลักเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีการออกมาตรการเหล่านี้นะคะ
ครับ
ผู้ส่งออกของเขานะคะคือมีสมาคมนะคะเป็นสมาคมผู้ส่งออกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของทางประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะก็ได้รวมกลุ่มกันค่ะแล้วก็ได้ไปทำเอกสารหลักฐานอะไรเตรียมตัวรองรับกับมาตรการของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผู้นำเข้าในประเทศไทยนะคะก็เริ่มทยอยกันมาเพื่อที่จะมาเตรียมตัวเพื่อที่จะมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้นำเข้าในประเทศไทยแล้วค่ะ
ครับ อื
อันนี้เราทำล่วงหน้ากันมาเป็นปีนะคะคุณตะวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม ครับครับ
ทุกๆคนเนี่ยที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยค่ะเราจะเห็นว่าปีนี้
ครับ ครับ
ปัดฝุ่น PM 2.5 ยังไม่มานะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นค่ะว่าหลังจากที่เรามีมาตรการเหล่านี้แล้ว
<laughs> ครับ
ฝุ่น PM 2.5 เราจะลดลงไหมค่ะ
เออครับผมก็เชื่อหนึ่งในเครื่องมือที่ท่านอธิบดีว่าเนี่ยมันก็จะช่วยให้มลพิษบ้านเรามันน้อยลงด้วยนะครับคราวนี้สอบถามอีกนิดหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ช่วงที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังจากที่เรามีปัญหาเรื่องฝุ่นมลพิษจากประเทศเพื่อนบ้านในลักษณะแบบเนี้ยนะครับเราได้ เริ่มต้นนะก่อนที่จะมีโครงการเนี้ยเราได้มีการเริ่มต้นที่จะ สกัดนะครับการเผาในลักษณะนี้ด้วยมาตรการไหนมาก่อนด้วยไหมครับ
คือก่อนหน้านี้ยังไม่มีนะคะต้องเรียนตรงๆแต่ว่าเพราะว่าการออกกฎหมายกฎระเบียบเนี่ยมันใช้เวลาใช่ไหมคะคุณตะวัน
อื ม ครับครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่ากรมค้าต่างประเทศเนี่ยเราลุกขึ้นมาทำตั้งแต่
อืม
ปลายปีที่แล้วจนกระทั่งต้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่เราบอกว่าออกไปเหมือนกับไป reach out
อะฮะ
ไป พูดกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมากๆก็เลยทำให้เกิดผลค่ะ
ครับ ครับ
ในส่วนของปี 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตั้งแต่มกราจนถึงกันยาเนี่ยไทยมีปริมาณการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะอยู่ที่ 1.46 ล้านตันนะคะซึ่งลดลงร้อยละ
อืมครับ
28 เลยค่ะค่ะ
อื ม
ก็ยังนำเข้าจากเมียนมาอยู่ร้อยละ 85 นะคะสปป.ลาวที่
ครับ ครับ
14.2 แล้วก็กัมพูชาที่ร้อยละ 0.8 ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเราก็เรียกได้ว่าทุกคน
สิ่งต่างครับ
มีความตระหนักรู้มี awareness มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น
ตื่นตัว
กระบวนการในการที่จะนำเข้าเขาก็เหมือนกับระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
อื ม ครับด้วยกระบวนการต่างๆด้วยมาตรการต่างๆที่เราได้สร้างกันมาเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อต้นทุนการผลิตเขาไหมครับเพราะว่าถ้าเผื่อผมมองว่าอ้าวการเผามันง่ายอะมันง่ายต่อการที่จะไปกำจัดไอ้พวกวัชพืชอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยถ้าเผื่อว่าใช้วิธีการอื่นมันจะทำให้ต้นทุนการผลิตและราคาที่ส่งมาบ้านเรามันแพงขึ้นไหมอันนี้มีการพูดคุยกันไหมครับ
ในเบื้องต้นตอนนี้ราคาก็ยังไม่แพงขึ้นนะคะ
อะฮะ
แต่ว่า แต่ส่วนหนึ่ง อันนี้พูดตรงๆนะคะว่า
ครับ
คือการที่เราชะลอการนำเข้าเนี่ยก็ทำให้เกษตรกรไทยของเราเนี่ยก็มีขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นด้วย
อื
ราคา
ม
ข้าวโพดของในประเทศเนี่ยก็จะได้ตึงตัวไม่ลดต่ำลงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อดีแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรากำหนดมาตรการแบบนี้ค่ะเราไม่ได้กำหนดเฉพาะว่าการนำเข้าแต่ว่าในประเทศไทยของเราเองก็เช่นกันการสร้างความตระหนักรู้แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำให้ทั้งในประเทศเราแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านก็ทุกคนถ้าทุกคนไม่เผา
อา ครับ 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 อือฮึ
ทุกคนทำเหมือนกันหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นต้นทุนทุกคนก็เท่าๆกันค่ะ
อือฮึ ครับ
มันก็ไม่ได้ทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของแต่ละคนเนี่ย ได้เยอะหรือได้น้อยกว่ากัน
อืมอือๆๆๆ
แต่ว่าภาพรวมแล้วทุกคนได้หมดเพราะว่ามันทำให้อากาศสะอาดขึ้นถูกไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสินค้าเกษตรที่เราผลิตได้เนี่ยก็จะทำให้มีความน่าเชื่อถือสามารถส่งออกไปยังประเทศที่เป็นประเทศที่3หรือว่าประเทศที่เจริญแล้วนะคะที่เขามีการกำหนดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี้ยอยู่ในการค้าด้วยอย่างเช่นประเทศในประเทศสหภาพยุโรป EU อย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ ครับ อื ม
ซึ่งเขากำหนดพวกเรามากๆเลยว่าเราต้องไม่มีการเผานะแล้วเราต้องไม่รุกล้ำป่านะ
ครับ ครับ
มี deforestation หรือว่า EUDR เหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้พวกเราเนี่ย สามารถทำการค้ากับต่างชาติหรือว่ากับโลกในสากลเนี่ยในระบอบสากลเนี่ยได้อย่างแข่งขันได้มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านคิดว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่เป็นการสร้างมูลค่าที่เพิ่มขึ้นได้มากกว่าด้วยซ้ำค่ะคุณตะวัน
อย่างนี้เราจะไม่ถูกมองว่าเป็นการกีดกันทางการค้าใช่ไหมครับท่านอธิบดี
อันนี้เราทำด้วยกันเหมือนกันหมดนะคะก็คือเรา
อืม
impose สิ่งนี้กับการนำเข้าก็ในประเทศเราก็มีมาตรการไม่เผาเช่นเดียวกันเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเรา
อืม ครับ อ๋อ
ไป ทำไม่สอดคล้องกับพันธกรณีค่ะ
อืมแหม่นี่ชัดเจนเลยนะ แหม่เราฟังแล้วผมว่าเราได้ประโยชน์ในหลายมิติเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านอธิบดีได้พยายามอธิบายรายละเอียดต่างๆให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันเนี่ยเราเห็นเลยตั้งแต่ต้นทางนะครับเราถือว่าบางทีเราเป็นประเทศกลางทางก่อนที่จะส่งต่อไปที่ประเทศที่3อย่างที่ท่านว่านะครับมันได้ประโยชน์กันทั้งหมดนะฮะมันได้ประโยชน์กันทั้งหมดแล้วก็จริงๆแล้วทุกๆมิติเนี่ยมันส่งผลดีต่อประเทศเราจริงๆนะครับสุดท้ายนี้มาตรการนี้นะครับมาตรการการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ปลอดการเผาของไทยนะครับท่านอธิบดีมองในอนาคตต่อไปอย่างไรว่าเราจะขยายผลอื่นๆใดๆต่อไปในการที่จะช่วยเรื่องของมลพิษด้วยหรือในมิติอื่นๆของประเทศด้วยมีไหมครับเชิญครับ
ค่ะ ใช่ ดิฉันคิดว่านะคะอันเนี้ยเป็นมาตรการที่ดีมากๆแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ
อือฮึ ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มต้นทุนอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย
อืม อืม
ทุกท่านก็จะมี ทุกคนจะต้องสัมผัสได้ค่ะเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ไปสักพักแล้วเนี่ยและทุกคนปรับตัวได้ภาคเกษตรกรรมปรับตัวได้
ครับ ครับ
แล้วก็จะทำให้อากาศของเราสะอาดขึ้น
อืม
สิ่งแวดล้อมของเราก็ดีขึ้น
ครับ
คุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้น
ครับ
รวมไปจนถึงนะคะ มันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจริงๆค่ะคุณตะวันทำให้เกษตรกรของเราได้รับความน่าเชื่อถือมีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรอกอย่างที่ว่า
ครับ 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 ครับ
สินค้าเกษตรต่อๆไปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นข้าวก็ดีนะคะหรือว่าสินค้าเกษตรอย่างอื่นของประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เราปลอดการเผา
ครับ
ทำทั้งในประเทศแล้วก็ทำทั้ง ป้องกันจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยและทุกคนทำเหมือนกันหมดทั้งภูมิภาคนะคะ
อืม ครับ
เชื่อมั่นเลยค่ะว่า PM 2.5 ก็จะลดค่อยๆลดลงแล้วก็จะหายไปจากภูมิภาคของเราทุกคนก็จะมีสะอาดที่ มีอากาศที่สะอาดกันสดชื่นกันต่อไปแล้วก็สินค้าเกษตรเราก็จะกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงต่อไปในอนาคตค่ะคุณตะวัน
เอาง่ายๆคุ้มค่ากับการลงทุนเถอะ ใช่ไหมครับ <laughs> ครับผม
ถูกต้องเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะค่ะทำเพื่ออนาคตค่ะทุกคนต้องทำเพื่ออนาคตค่ะ
เออเพื่ออนาคตครับผมนะฮะเอาละครับวันนี้ได้รับทราบข้อมูลไปอย่างเต็มอิ่มทีเดียวแล้วก็ละเอียดทีเดียวนะฮะวันนี้ท่านอธิบดีเขาเรียกว่าตอบผมได้ในทุกมิติที่ผมถามไปแล้วทำให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจไปพร้อมๆกันด้วยอย่างที่รายการของเราต้องการที่จะให้ท่านผู้ฟังนั้นเข้าใจในรายละเอียดต่างๆไปพร้อมๆกันอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณอารดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศที่ได้มาให้ข้อมูลกับทางรายการ
ค่ะ
96.0 คุยตรงประเด็นในวันนี้โอกาสหน้าขอเรียนเชิญใหม่นะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณตะวันขอบพระคุณค่ะท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ